วันนี้เป็นวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 67 ซึ่งวันนี้ผมกำลังจะสัมภาษณ์สอบเข้าป.โทของ COSCI ในโครงการ Pre-Degree นั่นเอง คือตอนเนี้ยมันตื่นเต้นมากเพราะว่าปี 64 ที่ผมสมัครเข้าป.ตรีอ่ะมันเป็นการสัมภาษณ์โดยวิดีโอคือไม่ได้คุยกับใครเลย แล้วป.โทอ่ะคือมันยื่น port ใช่ไหมแล้วก็ยื่นโครงร่างวิทยานิพนธ์แล้วเขามาสัมภาษณ์ซึ่งก็สัมภาษณ์ผ่านซูม โอ้โหมันจบแล้ว มันจบแล้ว เครียดตั้งนานปริ้น proposal ตั้งนาน เราคิดว่าเราจะได้เล่าแล้ว แต่อาจารย์ใจดีมากอาจารย์ใจดีมากอาจารย์ใจดีมากขอประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะที่ อาจารย์เขาก็แบบไม่ได้แบบเท่าที่ฟังเราไม่แน่ใจว่าเราเอาออกได้เยอะเท่าไหร่แต่เราจะพยายามตัดแต่คำตอบตัวเองลงไปแต่ว่ากลัวอาจารย์ดุแต่จริงๆอาจารย์ไม่ได้ดุเขาเป็นห่วงว่า มันจะพอป.4+1อ่ะมัน ก็คือจะต้องป.ตรี ธีสิส ป.ตรีกับธีสิส ป.โทมันจะต้องเรื่องเวลาใกล้เคียงกันแล้วเขากลัวเราจะไม่มีเวลาใช่ไหมแล้วเขาก็จะแบบเป็นห่วงเรื่องนี้เฉยๆที่เหลือเขาก็แบบน่ารักมากอาจารย์น่ารักเวอร์ และใช่ครับจากวันนั้นผมติดป.โทนั่นเองซึ่งหลังจากที่เราสอบติดป.โทแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็ปฐมนิเทศใช่ไหมซึ่งครั้งนี้เราจะปฐมนิเทศแบบในห้องประชุม COSCI ซึ่งบอกเลยว่าเด็ก 4+1 มาสร้างตำนานแต่เริ่มเลย ซึ่งมันจะมีคนเรียนปกติแล้วก็คนเรียนแบบ 4+1 เนาะ 4+1 คืออะไรอธิบายง่ายๆเหมือนคลิปที่พี่ไกด์เคยให้สัมภาษณ์ไว้เนาะ
ปริญญาตรี4 ปี กับปริญญาโทอีก2 ปี ซึ่ง2 ปีเนี้ยถามว่าเรียนจริงๆไหมก็เรียนจริงๆ2 ปีเลย แต่จะเป็นอย่างนี้เหมือนมัน intersect กันอย่างเงี้ยหรือมันมีลูกโป่งอะเธอ ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปตรีแล้วก็เรียนปีหนึ่งปโทคู่กัน แล้วพอปตรีจบมันก็จะเหลืออยู่แค่นิ้วเดียวก็คือปโทอีกปีหนึ่งมันเลยกลายเป็น4+1ไง
บีบี้วีนเพื่อนทำไมอ่ะ
ฮะ
บีบี้วีนเพื่อนทำไม
ทำไมกูดูเป็นตัวร้ายตลอดเวลาเลยอะแต่เรื่องจริงค่ะ
<laughs> แม็กซ์สื่อสารกลยุทธ์ครับ
ไปเรื่อย
เอิร์กสื่อสารกลยุทธ์ค่ะ
ตอนนี้ผมก็ถึงห้องแล้วฮะซึ่งสิ่งที่ผมได้จากการประถมนิเทศป.โทวันแรกคือนี่เลยกระเป๋า COSCI แต่ข้างในที่เขาให้ก็คืออะไรอ่ะ เป็นพัดลมเนาะ พัดลม เย็นอยู่ได้อยู่แล้วก็มีแท่นวางมาให้ ที่ด้ามมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ หนังสือ COSCI So Proud to be COSCI ก็เป็นหนังสือบันทึกเนาะที่แบบ ปี 2024 แล้วก็เป็นอะไรอ่ะ อ๋อแล้วก็จะเป็นพี่ศิษย์เก่าต่างๆเนาะแล้วก็พอโค้ดคำขวัญเขา เฮ้ยถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันในการเรียน 4+1 นะหวังว่าใครที่ติดตามเรามาตั้งแต่ป.ตรีจนตอนนี้มันตรีควบโทแล้วเนี่ยก็หวังจะติดตามกันตลอดไปแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ